นั่งรถไฟขบวนท่องเที่ยวระดับ First Class SRT Royal Blossom ว้าวมากๆ สวยอะหอมมาก คิดดูดิ เรานั่งรถไฟไปเที่ยวแบบนั่งอย่างเงี้ยจะสบายขนาดไหน ถ้าเวลาที่เราซื้ออาหารขึ้นมาทานบนรถไฟ มานั่งกินตรงนี้ได้เลย แล้วก็เทควิวได้ โหห้องน้ำแบบหรูหรามากครับ ตู้นี้คือคาเฟ่เคลื่อนที่ดีๆนี่เองนะครับ กระจกก็จะเหมือนเป็นเฟรมรูปภาพนะครับ เหมือนวิวเคลื่อนที่ผ่านเราไปเรื่อยๆสำหรับคนที่เดินทางคนเดียว นั่งตรงบาร์ผมว่าโคตรชิล นั่งชมวิวอ่ะ คิดดูดิแค่ได้ขึ้นรถไฟอ่ะ ก็เหมือนได้ไปเที่ยวแล้ว คืออยู่บนรถไฟอ่ะ ตอนนี้โคตรมีความสุขเลย <laughs> ไม่ต้องลงไปเที่ยวก็ได้ โคตรดีอ่ะ อยากนั่งทุกวันเลย
และนี่ก็คือรถไฟท่องเที่ยว SRT Royal Blossom ครับ เป็นรถไฟที่เคยเป็นขบวนรถด่วน hamanasu ของ jrhokkaido ประเทศญี่ปุ่น เส้นทางโดยสารระหว่างเกาะฮอกไกโด สถานีซัปโปโร ข้ามไปยังเกาะฮอนชู ที่สถานีโอโมริครับ ก่อนปลดระวางและบริจาคให้กับประเทศไทย และถูกรีโนเวทแปลงโฉมใหม่ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย และเป็นฝีมือของช่างไทย กลายเป็น SRT Royal Blossom รถไฟท่องเที่ยวสีแดงเชอร์รี่คาดทอง ดูสวยและหรูหรา จนคนญี่ปุ่นเองนะครับ เห็นแล้วยังทึ่งเลยครับ
สวัสดีครับ Outing Man วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับมานั่งรถไฟขบวนท่องเที่ยวระดับ First Class SRT Royal Blossom นะครับ ซึ่งเป็นขบวนที่ผมรอคอยและทุกคนก็น่าจะรอคอยตอนนี้นะครับ ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในขบวนกันนะครับ ว่าบรรยากาศเนี้ยจะสวยว้าวขนาดไหนไปชมกันครับ โอ้โห เข้ามาด้านในแล้วครับ บรรยากาศตอนนี้นี่คือว้าวมากๆ เดี๋ยวเรามาดูตู้โดยสารตู้แรกกันนะครับ ตู้โดยสารตู้แรกนะครับ จะเป็นกลุ่มคาร์ครับ จะมี สี่ ห้องด้วยกัน ซึ่งจะมีห้อง สอง แบบนะครับ แบบ หก คนกับแบบ สี่ คนเดี๋ยวเรา
ประตูจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ
และห้องนี้เป็นห้องสำหรับ สี่ คนครับ โอ้โห ดูครับ หอมมาก หอมกลิ่นไม้นะครับ ด้านในเขาตกแต่งด้วยไม้สนซีด้านะครับ ซึ่งเป็นไม้สนที่แบบมีลวดลายสวย แล้วก็ทนทานมาก และนี่ก็คือสัญลักษณ์ของ SRT Royal Blossom นะครับ สัญลักษณ์อันนี้ก็คือดอกราชพฤกษ์นะครับ ที่วางไว้อยู่บนนาฬิกาที่เป็นตัวเลขโรมันนะครับ ซินสองพันยี่สิบสอง ก็คือเริ่มเอามาปรับปรุงใหม่ที่ประเทศไทยเนี่ยตอนปี สองพันยี่สิบสอง ผมดูบรรยากาศ ว้าวมาก สวยอ่ะโอ้ยตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวขอลองนั่งหน่อยนะครับโหที่นั่งนุ่มสบายมากครับ แล้วสามารถปรับได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห คิดดูดิ เรานั่งรถไฟไปเที่ยวแบบนั่งอย่างเงี้ย จะสบายขนาดไหน แล้วกระจกแบบว่าบานใหญ่มากนะครับ สวยมาก โอ้ยสบาย ห้องสี่คนนะครับ ก็จะมีโซฟานะครับ ให้นั่งสบายๆเลยสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีเบาะที่นั่งที่แยกออกมา ซึ่งเบาะนี้ก็สามารถนั่งได้สองคน แล้วตรงนี้นะครับ มีปลั๊กสำหรับให้เราได้ชาร์จไฟด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องอื่นกันต่อ ตอนนี้รถไฟของเราเริ่มเคลื่อนตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนี้นะครับ ห้องนี้จะนั่งได้หกคนโอ้ที่นั่งจะเป็นที่นั่งขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นั่งแบบสะดวกสบายเลยจะนั่งแบบนี้ก็ได้ จะนอนก็ได้นะครับ <laughs> สะดวกสบายมากๆ กว้างมากๆเลยนะครับ ด้านนี้ก็มีที่นั่งอีก ซึ่งตรงนี้น่าจะนั่งได้ประมาณสองที่นั่ง นี่ครับ สองที่นั่งแบบสบายๆเลยนะครับ นั่งชมวิวไปกระจกกว้างมาก สำหรับห้อง group car หกคนนะครับ โต๊ะตัวนี้นะครับ สามารถพับขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะนั่งทานอาหารได้ ทานเครื่องดื่มได้ เดี๋ยวเราจะเก็บข้างล่างจะมีที่ให้กด ลงไปแบบนี้
Jingle them bells and frolic. Oh, by gosh, some stolly. Eggnog, gin and tonic make Yuletide gay and jolly. Same procedure every year. I just can't get.
ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำตรงตู้แรกกัน โอ้โห สะอาดมากๆครับ แล้วดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เอ้ยดูดิ ยังเจ๋ง ปึ๊บ สุดยอด <laughs> ว้าวมากครับ โอ้โห ห้องน้ำแบบหรูหรามากครับ คนไทยนี่เก่งมากเลยนะครับ และด้านหน้าขบวนส่วนนี้นะครับ จะมีลิฟต์สองตัวครับสำหรับวีลแชร์ในการขึ้นลงนะครับ เป็นลิฟต์ขนาดใหญ่เลย ก็คือผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์นะครับ สามารถมารอขึ้นที่หน้าขบวนได้
ภายใน Royal Blossom จะตกแต่งด้วยไม้สนซีดาทั้งคัน คือพอขึ้นมาบนรถนะครับ จะหอมกลิ่นไม้มากๆ จะแบ่งเป็นตู้ group car จำนวนหนึ่งตู้ และตู้โดยสารแบบ Passenger Car จำนวนสามตู้ ซึ่งทั้งสามตู้เนี่ยนะครับ จะเป็นที่นั่งแบบเดียวกัน แต่จะเป็นเบาะกำมะหยี่ที่มีสีแตกต่างกัน เพื่อให้ความรู้สึกถึงบรรยากาศที่แตกต่างกันในการเดินทางแต่ละครั้งนั่นเองครับ
เดี๋ยวเราไปดูตู้โดยสารนะครับ อีกสามตู้ ซึ่งตู้โดยสารอีกสามตู้นะครับ จะเป็นตู้ passenger car นะครับ เบาะนะครับเป็นกำมะหยี่ครับ สีสวยมาก อันนี้เปิดขึ้นได้นะเวลานั่งปึ๊บ โอ้โห เบาะนั่งสบายมากครับ ตรงนี้มันแบบรับคอได้ดีเลยอะ แล้วเราก็ปิดนี้ลงมาเวลาที่เรานั่งเสร็จ
ตู้ Passenger Car นะครับจะมีที่นั่งตู้ละ ห้าสิบสอง ที่นั่งครับ ซึ่งมีที่นั่ง สอง แบบด้วยกันครับ คือที่นั่งแบบหันหน้าเข้าหากัน สี่ คนจำนวน สี่สิบแปด ที่นั่ง มีโต๊ะตรงกลางเพื่อทำกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อนได้ และมีที่นั่งแบบเดี่ยวตู้ละ สี่ ที่สำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ซึ่งจะเป็นที่นั่งแบบหันหน้าเข้าหาหน้าต่าง รับวิวได้แบบเต็มๆเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีส่วนกลางที่เป็นเก้าอี้แยก สามารถเดินมานั่งรีแลกซ์ได้ด้วยครับ
และทุกตู้นะครับเขาจะมีเครื่องฟอกอากาศแบบนี้ไม่ต้องกลัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะครับและด้านนี้ก็จะเป็นที่เก็บกระเป๋าสำหรับกระเป๋าลากที่เป็นกระเป๋าใบใหญ่เราสามารถสอดเข้าไปตรงนี้ได้หรือจะวางบนนี้ก็ได้ Passenger Car ตู้นี้นะครับจะเป็นตู้ที่มีเบาะกำมะหยี่เป็นสีเขียวเมื่อกี้เป็นสีแดงเชอร์รี่ใช่ไหมครับอันนี้เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับจะเป็นที่นั่งที่หันหน้าเข้าหน้าต่างซึ่งเราสามารถ take view ได้แบบเต็มๆตัวม่านนะครับสามารถเลื่อนปรับระดับได้แบบนี้ อันนี้ปิด แล้วเราก็เปิดแบบนี้ โอ้โหแล้วดูแล้วเราก็สามารถแบบว่านั่งชมวิวได้นั่งชมวิวอ่ะคิดดูดิแค่ได้ขึ้นรถไฟอ่ะก็เหมือนได้ไปเที่ยวแล้ว แล้วถ้าเราซื้ออะไรขึ้นมานะครับหรือเราไปซื้อที่ตู้เสบียงเนี่ยเราก็สามารถที่จะมานั่งกินตรงนี้ได้นี่แล้วเราก็นั่งดูวิวไป โอ้โหโคตรดีอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับที่นั่งเนี่ยเขาสามารถปรับได้นะครับก็คือเราสามารถหันหน้าเข้าหากระจกแบบนี้ก็ได้หรือเราสามารถเหยียบ สามารถหมุนได้ นะ แบบนี้ที่พักแขนนี่ก็สามารถเอาขึ้นได้นะครับ ถ้าจะอยากเข้าห้องน้ำนะครับเราไม่ต้องไปยืนรอหน้าห้องน้ำให้เสียเวลานะครับเราสังเกตจากไฟตรงนี้ถ้าไฟติดเป็นสีเขียวอยู่แบบนี้นะครับแสดงว่าห้องน้ำว่างแต่ถ้าไฟตัวนี้ดับลงแสดงว่าห้องน้ำมีคนเข้าอยู่นะครับก็คือเรานั่งรอก่อนพอไฟเขียวค่อยลุกไป ห้องน้ำตู้ passenger car ครับห้องน้ำสะอาดมากนะครับเป็นระบบสุญญากาศเหมือนกันนะครับทั้งหมดก็คือเป็นห้องน้ำที่แบบว่าเหมือนเครื่องบินเลยเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ สุดยอดด้านนี้เป็นอ่างล้างมือล้างหน้าได้นะครับ และที่สำคัญดูตัวกระจก เรามาดูตู้ passenger ตู้สุดท้ายนะครับก็คือตู้ที่สาม ตู้นี้ครับที่นั่งเป็นสีเขียวน้ำทะเลเวลาเราจะเข้าแล้วก็พับตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งสามารถพับได้ทั้งสองด้าน พับแบบนี้ เข้ามานั่งได้ โอ้เบาะนุ่มมาก แล้วเราก็สามารถกางโต๊ะแบบนี้ได้ ถ้าเวลาที่เราซื้ออาหารขึ้นมาทานบนรถไฟ หรือเราไปซื้อที่ตู้เสบียงนะครับ เราก็สามารถมานั่งกินตรงนี้ได้เลย แล้วก็เทควิวได้ กระจกบานใหญ่มาก ด้านบนเนี่ยสามารถวางพวกสัมภาระพวกกระเป๋าได้นะครับ นั่งสบายมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเอาที่พักแขนนะครับลงได้ แล้วผมจะให้ดูนะครับก็คือใครที่แบบว่าเอาโน้ตบุ๊กแล็ปท็อป iPad มาทำงานบนรถไฟนะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าใช้โทรศัพท์แล้วแบตหมด สัญลักษณ์อันนี้ก็คือที่ชาร์จไฟนั่นเอง ที่ชาร์จไฟอยู่ตรงไหน ที่ชาร์จไฟอยู่ด้านใต้โต๊ะครับ นี่ครับ และนอกจากเต้าเสียบที่เป็นปลั๊กไฟแล้วนะครับ เขายังมีช่องเสียบที่เป็น ยู เอส บี และ ยู เอส บี Type C ด้วยครับ เอาจริงๆนะ คืออยู่บนรถไฟอ่ะ ตอนนี้โคตรมีความสุขเลย <laughs> ไม่ต้องลงไปเที่ยวก็ได้ ดีมาก นั่งสบายมาก แอร์เย็นฉ่ำเลย นั่งมองวิวบรรยากาศระหว่างสองข้างทาง แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอุ้ยตอนนี้กำลังข้ามสะพานแล้ว สวยจัง โคตรดีอ่ะ เอ้ย อยากนั่งทุกวันเลย ที่เนี่ยนะครับเขาจะมีตู้สุดท้าย ซึ่งเป็นตู้เสบียง ตู้เสบียงเนี่ยเป็นคาเฟ่เคลื่อนที่เลย ผมยังไม่เห็นนะ เห็นแต่ในรูป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าตู้เสบียงที่มีคาเฟ่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ว้าว อุโมงค์ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าจำลองมาจากอุโมงค์ขุนตาลนั่นเอง นี่
There was something going
สวยมาก ตู้นี้ใหญ่มากครับทุกคน ตู้นี้คือคาเฟ่เคลื่อนที่ดีๆนี่เองนะครับ ซึ่งตู้นี้นะครับจะมีขายทั้งอาหารและก็เครื่องดื่ม หลังจากเราสั่งเครื่องดื่มเราก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้ กระจกบานใหญ่มาก ซึ่งกระจกนะครับก็จะเหมือนแบบเป็นเฟรมรูปภาพนะครับ แต่ละช่องเนี่ยเหมือนวิวเคลื่อนที่ผ่านเราไปเรื่อยๆ เหมือนเราได้มานั่งเสพบรรยากาศผ่านช่องกระจก เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มมานั่งทานกัน
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better. I'm better.
และด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งแบบสี่ที่นั่งนะครับ ซึ่งที่นั่งแบบสี่ที่นั่งเนี่ยใครมาเป็นกลุ่มเพื่อนก็สามารถนั่งด้วยกันได้นะครับ น่ารักมากอ่ะ เป็นคาเฟ่ที่แบบมินิมอล สาวๆชอบพูดกันว่ามินิมอลมินิใจ
And baby, you don't
น่ารักมาก กระจกตรงนี้นะครับเป็นบานใหญ่นะครับ บานใหญ่แบบเต็มๆเลย ไม่ได้ครึ่งเดียวเหมือนกระจกรถไฟทั่วไป ปกติรถไฟทั่วไปมันจะเป็นครึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่กระจกตรงนี้นะครับจะเป็นแบบนี่บานใหญ่เลย ใหญ่ขนาดเนี้ย <laughs> นั่งมองวิวได้แบบเต็มๆเลย ชอบจังเลยอะ คือไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ แค่ขึ้นมานั่งเล่นก็แบบเหมือนได้ไปเที่ยวแล้ว
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much.
Better, I'm better off. When I look at what I've done now that
และตรงบาร์นะครับก็สามารถนั่งได้ด้วยนะครับ ก็คือใครที่ไม่อยากไปนั่งตรงโต๊ะนะครับ สามารถมานั่งตรงหน้าบาร์นี้ได้นะครับนี่หน้าบาร์มีที่ให้นั่งด้วยสำหรับคนที่เดินทางคนเดียว ไม่อยากนั่งโต๊ะใหญ่ๆนั่งตรงบาร์ผมว่าโคตรชิลนั่งมองบรรยากาศไป ฝั่งนู้นเราก็มองเห็นนะครับ เพราะว่ามีกระจกรอบคันเลย บรรยากาศดีเลย นั่งดื่มกาแฟมองวิว
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me.
ด้านหลังนะครับจะเป็นห้องกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถมายืนดื่มกาแฟตรงนี้ก็ได้ นี่ เห็นไหมครับ มีที่วางมายืน
When I think about the way,
ดื่มถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็มี
about the things you took from me.
คือกว้างมาก แล้วก็กระจกเนี่ยพอมายืนตรงนี้นะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยมาก เพราะกระจกนี่แบบแทบจะรอบด้านเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาใครที่มาใช้บริการที่ตัวคาเฟ่บนขบวนนี้นะครับ และที่นั่งเต็มเนี่ยก็สามารถมายืนตรงนี้ได้ หรือถ้ามาซื้อเครื่องดื่มจริงๆแล้วจะไม่นั่งที่นี่ก็ได้นะครับ สามารถเอาเครื่องดื่มเนี่ยกลับไปดื่มตรงที่นั่งของเราได้
We used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกรุงเทพครับ คิดว่าวันนี้น่าจะถึงช่วงค่ำๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ SRT Royal Blossom ในตอนกลางคืนกันนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีครับผม อันเนี้ยทีเด็ดราชบุรีเลยนะครับอู้นี่น่ากินไหมครับ ผมก็เคยกินแล้วตอนมาขบวนท่องเที่ยวนะครับ ที่ไปหัวหินอร่อยมาก กล่องละสิบบาท ถูกมาก
I said, whoa, can't seem to fight this feeling. And no matter what you call it, I only know that I got it, that I got it bad. No, can't stop it if I want it. And no matter what you call it, I only know.
Royal Blossom นะครับเปิดให้บริการแบบรถไฟท่องเที่ยวครับ ซึ่งทริปแรกนะครับจะเป็นเส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี เป็นทริปทัวร์แบบ one day trip คือนั่งรถไฟไปถึงสถานีกาญจนบุรี และมีรถพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ มีอาหารกลางวันและอาหารเย็นให้ด้วย ราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อที่นั่ง รวมขาไปและกลับ ได้นั่งรถไฟสวยๆไปเที่ยว แถมไปถึงแล้วก็ไม่ต้องไปหารถเที่ยวเองให้ลำบาก แล้วยังมีอาหารให้ทานอีกด้วย คุ้มมากๆครับ โดยขบวน Royal Blossom เนี่ยนะครับ จะยังไม่ได้วิ่งเป็นประจำครับ แต่จะมีเปิดทริปใหม่เรื่อยๆ ใครสนใจอยากนั่งเจ้าเชอรี่ขบวนนี้ คอยติดตามข่าวได้จากการรถไฟนะครับ แต่ผมขอบอกเลยนะครับ เต็มเร็วมากๆ
To fight this feeling, and no matter what you call it, I only know that I got it, that I got it bad. No, can't stop it if I want it, and no matter what you call it, I only know that I got it, that I got it good.
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการรีวิวรถไฟท่องเที่ยวระดับ First Class SRT Royal Blossom เป็นไงบ้างครับทุกคนตื่นเต้นไหมครับ ผมนี่ตื่นเต้นตั้งแต่ขึ้นยันลงรถเลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Like กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ติดตามได้ที่ Outing Man ครับ
Know that I got it, that I got it good. Yeah, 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 that I got it. Yes, I got it. Yes, I got it.